จะมาคุยกับครูเติ้ลนะครับเจ้าของมหกรรมดนตรีครั้งนี้เป็นครั้งแรก ครับก็สัมภาษณ์เลยครับ ครูเติ้ลครับก็สวัสดีเนาะแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็วันนี้เป็นงานครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกที่เราจัดงานแบบนี้เลยครับ
นะอาจารย์ โอ้ผมก็ขอบคุณมากเลยที่วันคุณฟุ้งได้มาร่วมงานกับ ครูเติ้ลนะครับวันนี้
ฟุ้งเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยอยู่แล้วครับ <laughs> เราก็เลยเลือกที่นี่ครับ
ขอบคุณขอบคุณ ผมก็ชอบครับแนว
ครับ
คนหัวใจดนตรีทำแบบนี้
มันทีมคุณฟุ้งมากๆครับช่วยแบบช่วยหลายๆเรื่องเลยครับ
แล้วก็วันนี้มีอะไรที่จะพูดกับของงานครั้งนี้ของของครูเติ้ลบ้างเพราะเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ ก็มันเป็นการแบบจัดครั้งแรกของเราที่เป็นจัดลักษณะแบบนี้
ครับครับครับ
มันก็จะมีความแบบผิดพลาดบางอย่าง เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ออกมาได้ได้ดีที่สุด
อืมใช่ใช่ใช่ ในงานครั้งนี้ก็ดีที่สุดครับ
ยังไงถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยแบบ
ขออภัยใช่โอ
ทุกท่านเลยขออภัยด้วยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยครับ
้ อืมแต่แต่ไอ้คำพูดอย่างนี้จริงๆผมอยากจะออกตังค์เมื่อคืนนะ เพราะเราทำด้วยความจริงใจเนาะ
อ่า
ผมว่าอลังการแน่วันนี้
อลังการแน่ๆครับ
แน่นอนแล้วต้องมีครั้งที่สองที่สามแน่นอน
อันนี้งานแบบนี้ครับเท่าที่คุยคือน่าจะเป็นเป็นลักษณะครั้งแรกของของจังหวัดเราที่มีการจัดแสดงผลงานนักเรียนในรูปแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แบบนี้เป็นงานกาล่าดินเนอร์แบบนี้
ใช่ ใช่ อืมอืมอืมกันอ่าโอเคงั้นตามสบายครับคุณท่านครับ
ครับผม
อ่าอันนี้จะมีจะเป็นอนาล็อกกับ
เป็นดิจิตอล
ดิจิตอล โอเคโอเคอันนี้ ทำเพื่อเด็กๆครับครูเติ้ลเลยสุดยอดจริงๆงานนี้ อืมมีเปียโนด้วยมีเครื่องใช้แต่ตั้งแต่แรกที่มันมีเครื่องมืออะไรบ้างครับวันนี้ให้เด็กๆครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้วัน
วันนี้เรา ตัดเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ มินิแกรนด์ตัวนี้ครับมินิแกรนด์เปียโน
นี่นะโอ้โห อืม
สำหรับโชว์นี้พิเศษเลย
ช่วงนี้นะ
แล้วก็โซนด้านนี้จะเป็นการ battle กันระหว่างกลองในยุคอนาล็อก
กองอนาล็อก
กับ รูปแบบของกลองที่เป็นดิจิตอลยุคใหม่ผสมผสานกันเข้าไปครับ
อืมอืม นี่มาใหม่เลย
มาใหม่เพิ่งแกะเลยครับ
มางานนี้โดยเฉพาะ
ครับไอตัวนี้แกรนด์เปียโนนี้ก็คือสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
สำหรับงานนี้โดยเฉพาะโอ้โหนี่ลูกศิษย์ลูกหานี่ต้องภูมิใจนะเนี่ยโอ้โหครูท่านทุ่มเท
ครับ
ทุ่มเทมากๆดูจากเรื่องอาหารแล้วก็เขาต้องการอาหารดีๆด้วยก็จะมีเรื่อง
ดนตรีเครื่องเสียงดีๆอาหารอร่อยแค่นี้พอแล้วครับ
ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดงานนี้ก็เป็นครั้งแรกของสมุทรสงคราม ผมก็ดีใจแทนเด็กๆครับ งั้นโอเคครับ
แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใครไหนที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง แม่มีน้ำใจใหญ่เกินนาทีเปี่ยมขังด้วยความหวังดีล้นเต็มเงาห้อง อันทุกภายในจะมาต้อง สวงแม่ กันพองทุกภัยมีให้บีทา แผ่นดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทร ยังมีฝั่งกักขังคงคา อันพระคุณแม่ ประดุจดังห่วงเวหาไม่มีขอบฟ้า เขตสวรรค์กันรักจากแม่ แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพคำจุน หนุนนำเงอเพ คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพคำจุน หนุนนำเงอเพ คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู
ครูใบเตยครับครูใบเตยแนะนำทุกคนหน่อย
จ้าจ้า อ๋อแนะนำทุกคนนะคะ
สอนอะไรบ้าง
หัวเรือใหญ่ของเรานะคะ
อ่า
ครูตั้งจ้าปรบมือให้ครูตั้งได้แล้ว ต่อไปนะคะ ครูปิงคนหล่อจ้า
ครูปิงนี่ก็สอนกีตาร์นะครับผม
อ่าต่อไปนะคะครูกกนะคะ
แผงหน้าอ่าแผงหลังบ้างครับแผงหลัง
สาว สาวสวยของเรานะคะครูนุนนี่ค่ะ
อ่า
ไวโอลินคุงนะคะอ่าครูคนนี้นะคะครูอิงกี้ค่ะ
ครูอิงอ่า
ครูอิงอ่าอิงแอบแนบชิดนะคะ ครูคนใหม่ของเรานะนี่นะคะสาวสวยนะครู
จากมหิดลเลยนะครับ
อ่าสนุกค่ะ ข้ามคนนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ
เฮ้ยไม่ได้
อ๋อ ครู แม็กกี้ค่ะ
ครูแม็กกี้
ครู แอร์ และเพลงนี้นะคะมือกลองของเรานะคะ
ด้านหลังด้านหลังใครอ่า
ครูไม้ค่ะ
และ ครูกองของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
ครูเฮงครูเฮงอยู่ไหนครับ
ครูเฮงค่ะ โชว์ตัวหน่อยเร็ว
อ่าเดี๋ยวครูเฮงจะตีในเพลงหน้านะครับ
ใช่แล้วสุดท้ายดิฉันเองนะคะครูใบเตยจ้า
ใบเต
วู้
ย
ขอบคุณค่ะกลับบ้านแล้ว <laughs> พวกเรานะคะวง M9 นะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือวงเวียนใหญ่
ครับผม
วงเวียนชีวิต วงอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะเมตตากรุณานะคะอ่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนาะก็ อ่า อ่าตอนนี้ก็ขออนุญาตเซตอีกสักนิดนึงนะคะ ถามว่านักเรียนนักเรียนได้ซ้อมกันกี่โมงนะคะซ้อมกันกี่รอบคะแต่ละโชว์ ฮะสิบรอบสิบรอบใครมีให้มากกว่านี้ไหมใครซ้อมมากกว่าสิบรอบบ้าง โอ้โหแต่ละคนนะคะเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพนะคะแต่ละคนเป็นมืออาชีพนะไม่ซ้อมน้อยแต่ว่าฝึกหนักอ่า ซ้อมน้อยแต่ฝึกหนักนะคะบางคนไม่ซ้อมเลยนะคะเช่นคู่เราเป็นต้น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ แต่ถามว่าวงครูนี่โอ้โห ถามว่า ไม่ต้องซ้อม แล้วก็ไม่ต้องเล่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เซตให้
โอเคลงตัว
สาวพร้อมนะคะ
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วก็
ตื่นเต้น
เชิญสดับรับชมได้ณบัดนี้ครับ
เอาของมือหน่อยเร็ว มา ด้านหลังด้านหลัง
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอ ส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจนทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาว ดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
ช่วยทอแสง เพียงความอบอุ่น
จากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญ
ฉันได้
อ่ะกองเชียร์อยู่ไหนแล้วขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว วู้ ป้า
มองฉันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกครั้งเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไปตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
จะต่อเติมความสำ
ฉันได้ อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ อ่ะโบกไม้โบกมือหน่อยแล้ว โอ้โหมีแสงไฟด้วยสปอตไลท์ มา เออ วู้ ขวัญใจเด็กๆนะคะคนนี้ เย้ ขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจที่ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนีนะคะ ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีคือพวงมาลัยนะคะตอนนี้ไม่มีนะคะ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเต้นเถอะ เพลงต่อไปเต้นไหม
อ่ะก็ต้องขอแรงเต้นนิดหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเป็นเพลง แห่ง